ช่องลัครงทศสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหน่อยมัดรวมของอาจารย์ไอตีมวันที่ยืบเกันยายนต5 6 8แนวทางหาหน่อยวันนี้วิ่งรูด9จอก90 94 97ตัวเน้น59ชุด3ตัว159 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ในติมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ